Yamaha dt100 คันนี้นะครับ ผมก็ได้แก้ไขปัญหาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนที่ fc นำรถเข้ามาให้ผมตรวจเช็คนะครับ ก็มีปัญหาสตาร์ทยากนะครับ สตาร์ทแล้วก็เดินเบาไม่ได้นะครับ เครื่องต้องเร่งแรงตลอดเวลานะครับ แล้วก็ใส่ท่อสูตรมาแล้วก็วิ่งไม่ออกสะดุด อาการหลายอย่างเลยพูดง่ายๆนะครับ ก็ไปติดตามดูกันนะครับ ว่าผมได้แก้ไขอะไรลงไปบ้างนะครับ แล้วความยากง่ายเป็นยังไงนั้นก็ไปติดตามชมกันนะครับ ทีร้อยคันนี้นะครับทาง fc นะครับก็ได้ให้ผมมา จัดการ บิวเครื่องให้ใหม่เพื่อให้มันใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ก็เช็คดูนะครับว่าอะไรตัวไหนมันเสียเราก็เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ารถเก่าอายุขนาดนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะหาอะไรเปลี่ยนได้หมดทุกตัวนะครับ อย่างพวกเกียร์ต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ย มันก็ไม่มีของใหม่แล้วนะครับ มันมีก็มีแต่ของเก่านะครับทำให้ ไม่รู้ว่าของเก่าที่เราซื้อมากับ ของเดิมติดรถน่ะ อันไหนมันดีกว่ากันนะครับ บางครั้งซื้อมาก็สู้ของตัวติดรถไม่ได้นะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่า ก่อนที่เราจะ โอเวอร์ฮอลเครื่องเราเช็คดูแล้วว่าเกียร์ใช้งานได้เราก็ใช้ของเดิมดีกว่านะครับ แล้วก็ พวก ลูกปืนในเครื่องนี่นะครับ ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนแข้งกลางได้นะครับ เพราะว่าแข้งกลางมันไม่มีขายแล้วนะครับ มันมีก็เป็นแต่ของมือสองนะครับ นี่ ก็จะเปลี่ยนลูกปืนนี่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยจะเปลี่ยนลูกปืนใหม่หมดเลยเพื่อที่ ความชัวร์นะครับ หมุนแล้วจะได้เสียงไม่ดังนะครับนี่ เพราะว่าถ้าเกิดลูกปืนเก่านั้นนะครับ จะ มีปัญหา นะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนใหม่เลย นี่ประมาณนี้นะครับนี่ แล้วก็ ต่อมาก็จะมีที่ การข้อเหวี่ยงนะครับ ข้อเหวี่ยงเนี้ยเราก็จะเปลี่ยนได้เฉพาะก้านสูบนะครับ ตัวข้อเหวี่ยงตับเป็ดเนี่ยเราเปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่าหาของใหม่ไม่มีนะครับ ไม่เหมือนรถใหม่ๆนะครับ บางรุ่นที่ยังมีอยู่บางท่านอยากได้ข้อเหวี่ยงใหม่ทั้งตับเป็ด มันก็เปลี่ยนได้นะครับ อย่างเงี้ยจะเปลี่ยนเฉพาะก้านสูบนะครับ ก้านสูบของเดิมนะครับ ก็ จะสภาพอย่างนี้นะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ลูกปืนก็เห็นไหมครับนี่ จะ สึกหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ เสื้อสูบนี่ มันก็ คว้านเปลี่ยนตามไซส์ไปนะครับ อย่างคันนี้ก็ไปถึง ไซส์สองร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ที่เจออีกจุดหนึ่งนะครับ เนี่ย มาดูนะครับนี่ ถ้ามองสังเกตดีๆนะครับ จะเห็น นะครับ ความสูงของพอร์ตไอเสียนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับว่า ความสูงของตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่เท่ากันนะครับเนี่ย เหมือน เขาเปิดมานะครับเพราะว่าเสื้อตัวเนี้ยผ่านการตีปอกมาแล้วนะครับแล้วก็ เปิด ไอเสียบริเวณนี้มาด้วยนะครับแล้วน่าจะยกความสูงด้วยนะครับแต่ความกว้างนะครับไม่ได้ยก ไม่ได้ขยายนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอาการเนี้ยไม่รู้ว่า รถประกอบเสร็จแล้วจะ วิ่งเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวขอประกอบดูก่อนนะครับแล้วจะแก้ไขยังไงค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าถ้ารถยกพอร์ตไอเสียขึ้นมาสูงแบบเนี้ยจะทำให้เกิดอาการหล่อรอบนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย แล้วต่อมานะครับก็ จะมี ชามคลัตช์พวกนี้เราก็ต้องดูหน้าให้มันเรียบนะครับเราก็ต้องปาดล้างแล้วก็ ผ้าคลัตช์นี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับหลักๆก็มี ลูกปืนก้านลูก นะครับแล้วก็ผ้าคลัตช์ซีลประเก็นก็จะประมาณนี้นะครับส่วน ชิ้นส่วนอะไรที่มันสึกหรอมากกว่านี้หรือใช้งานไม่ได้เราก็อาจจะเปลี่ยนเพิ่มเติมไปกว่านี้ก็ได้นะครับอย่างเสื้อสูบตัวเนี้ยบาง บางท่านก็อยากได้เดิมๆก็ต้องเปลี่ยนใหม่แต่อย่างเงี้ย ก็ลองใส่ดูก่อนนะครับว่ามันจะไหวไหมถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็เดี๋ยวค่อย หาเสื้อใหม่นะครับเพราะว่าเขายกมาแล้วเนี่ยมันแก้ไม่ได้แล้วนะครับตรงเนี้ยที่จริงแล้วมันจะ มีขอบขึ้นมานิดนึงนะครับตรงเนี้ยนะครับอย่างเงี้ยถ้าเป็นของเดิมๆนะครับแต่ถ้าเป็นพวกแต่งเขาก็จะเปิดมาแบบนี้นะครับแต่ก็อยู่ที่สูตรคนทำนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยว ลองประกอบเครื่องดูก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาดูอาการรถกันนะครับว่ารถคันนี้อาการจะเป็นยังไงแล้วก็ใส่ท่อสูตรมาด้วยนะครับก็คอยติดตามชมกันนะครับ เครื่อง ดี ที ร้อยนะครับผมก็ได้ทำการประกอบ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะติดเครื่องแล้วนะครับคาร์บูเรเตอร์ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นของเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับจะ ดูอาการนิดนึงน้ำหนูอะไรก็ใช้ของเดิมอยู่นะครับจะดูอาการก่อนว่าเราทำเครื่องใหม่เสร็จแล้วเวลาสตาร์ทเนี่ย ติดแล้วจะเป็นยังไงนะครับแล้วเสื้อสูบตัวเนี้ยนะครับก็ มีการแยงมาด้วยนะครับเป็นเจ้าของเดิมเขาแยงมานะครับผมก็จะไม่ได้ไปแก้ไขอะไรเกี่ยวกับเสื้อสูบนะครับแค่คว้านเปลี่ยนลูกให้มัน ฟิตขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นพอนะครับจะมีทำก็เป็นระบบ ซี ดี ไอ เปลี่ยนคอยสตาร์ทใหม่แล้วก็ย้ายตำแหน่งจุดระเบิดให้ตรงตามสูตรที่ผมใช้นะครับแล้วก็จะใช้ท่อสูตรที่ติดมากับรถนะครับเพื่อที่จะลองไล่ดูอาการก่อนนะครับว่าอาการจะเป็นยังไงนะครับจะมาลองดูระบบไฟก่อนนะครับว่า ไฟออกที่หัวเทียนไหมนะครับจะได้ไม่ต้องสตาร์ทให้มันเหนื่อยนะครับก่อนที่จะทำอะไรเราก็ต้องเช็คก่อนว่าไฟมาไหมนะครับ อ่า ไฟมานะครับนี่ไฟมานะครับผมมองเห็นแล้วไฟมานะครับ โอเคเดี๋ยวจะใส่หัวเทียนแล้วก็มาลองสตาร์ทดูกันนะครับ เดี๋ยวมาเสียบสายน้ำมันนะครับเข้าไปเลี้ยงคาบูก่อนนะครับอันนี้ยังไม่ได้ติดเครื่องเลยนะครับนี่เป็นรันแรกเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวมาดูอาการกันครับโอเค โอเคเดี๋ยว รอดูอาการแป๊บหนึ่งนะครับว่า มีน้ำมันอะไรท่วมหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางที ผมเคยเจอนะครับประกอบใหม่ๆใส่ไปอย่างเงี้ยเวลาเปิดน้ำมันไหลลงมาปุ๊บเนี่ยลูกลอยมันชอบค้างเออในมีหยดที่ถ้วยอีกนะครับเนี่ยเนี่ยโอ้ อันนี้เดี๋ยว ต้องแก้ไขก่อนนะครับก่อนที่จะติดเครื่องนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาแก้ไขนิดนึง นะครับ น้ำมันที่ถ้วยคาบูนะครับก็ไม่หยดแล้วนะครับ ไม่หยดแล้วแก้ปัญหาจบแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวจะไปลองติดเครื่องกันได้เลยนะครับ น้ำมันก็น่าจะเต็มสายแล้วนะครับโอเคนะครับมา ติดเครื่องดูกันนะครับว่า อาการจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วจะต้องแก้ไขอะไรไหมนะครับ ก็ สตาร์ทติดเลยนะครับถือว่าสตาร์ทได้ไม่ยากนะครับก็ติดเลยนะครับถ้าระบบไฟดี เครื่องยนต์สมบูรณ์น้ำมันพอใช้ได้มันก็ติดเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะลองหมุนหาอากาศก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปลองขี่เพื่อที่จะไล่ควันไล่อะไรนะครับ โอเค โอเคนะครับผมก็ปรับรอบเดินเบาหาสกรูอากาศได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะออกไป ลองนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็จะมารายงานผลให้ฟังนะครับ จากที่ผมได้ไปลองขี่มานะครับ ดูเหมือนน้ำมันมันยังลงเยอะอยู่นะครับช่วงต้นมันหนานะครับเดี๋ยวผมต้อง แก้ไขคาบูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอาการให้อีกทีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่เบื้องต้นสรุปนะครับคือน้ำมันช่วงหัวคันเร่งอ่ะมันยังหนาอยู่เดี๋ยวผมขอแก้ไขก่อนนะครับ ผมได้แกะคาบูออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน นมหนู เดินเบานะครับคาบู รุ่นนี้นะครับนมหนูเดินเบา นะครับหรือนมหนูอากาศนะครับนี่จะ ประมาณนี้นะครับเป็นของพวกยามาฮ่าพวกมิคุนิจะเป็นทรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้อะไหล่ที่ผมมีนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ มันจะ เล็กกว่านะครับจากที่ผมดูนะครับตัวขวามือตัวนี้นะครับมันใหญ่และตัวนี้มันเล็กนะครับเดี๋ยวลองมาดูอาการนะครับว่า เปลี่ยนไปแล้วนะครับช่วงรอบเดินเบามันจะเป็นยังไงนะครับผมจะ ไม่ ทำอย่างอื่นนะครับจะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูแล้วเดี๋ยวมาสังเกตอาการกันนะครับ ผมประกอบเปลี่ยนนมหนูเดินเบานะครับตัวใหม่ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูอาการนะครับตัวใหม่นี้มันจะ เล็กกว่าของเดิมนะครับมาดูนะครับว่า อาการจะเป็นยังไงนะครับ ที่เห็นชัดๆนะครับก็คือว่ารอบเดินเบานะเปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะว่านมหนูเดินเบานะครับ ทีแรกมันตัวใหญ่แล้วพอผมหาตัวที่เล็กกว่าของเดิมมาใส่นะครับแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเบอร์อะไรนะครับพอดีมันมีอะไหล่เก่าๆจากคาบูหลายๆรุ่นนะครับเป็นของมิคุนินะครับที่เก็บสะสมไว้นะครับมันขนาดเท่ากันก็เลยเอามาใส่ดูนะครับแล้วก็ ทำให้รอบเดินเบาเนี่ย มันต้องปรับลงมาอีกนะครับจากทีแรกต้องหมุนเข้าไปให้เยอะนะครับคราวนี้ต้องถอยลงมาเกือบสุดนะครับแล้วก็เสียงคาบูนะครับมันจะน้อยลงแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองเร่งดูนะครับว่าเป็นยังไง โอ้ ในความรู้สึกผมเนี่ยใกล้เคียงเลยนะครับช่วงรอบเดินเบาเนี่ยถือว่าได้เลยนะครับ อ่ะนมอาจประมาณเนี้ยได้เลยแต่อาจจะต้องหาอากาศใหม่อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะใช้อากาศประมาณกี่รอบนะครับเดี๋ยวลอง ดูนะครับว่าของเดิมตัวเนี้ยที่เมื่อกี้เนี่ยผมใช้มันทั้งหมดมันจะประมาณกี่รอบนะครับ อ่าอันนี้ครึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบ หนึ่งรอบครึ่งนะครับ สองรอบนะครับผมใช้ประมาณสองรอบนะครับเมื่อกี้นี้เดี๋ยวผมลองเปิดสักรอบหนึ่งดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะอากาศนี้นะครับของแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะครับ ต้องอาศัยประสบการณ์ช่างแล้วก็ฟังเสียงดูนะครับว่า น้ำมันมันพอไม่พอนะครับจะเอาไปเปรียบเทียบไม่ได้ว่าคันนู้นอากาศเท่านู้นเท่านี้นะครับอย่างคันนี้เสื้อสูบเนี่ยเขาแยงพอร์ตไอเสียมานะครับทำให้ อากาศอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขาแล้วก็น้ำหนูน้ำมันก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับมันก็จะมีตัวแปรแบบนี้นะครับที่มันไม่เหมือนกันนะครับผมถึงไม่สามารถบอกเป็นตัวเลขให้แก่เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี นะครับที่ มีปัญหาว่าจะปรับจูนคาบูใช้นมหนูเบอร์อะไรได้นะครับเดี๋ยวลองเปิดดูสัก รอบครึ่งดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณรอบครึ่งนะครับเดี๋ยวสักประมาณ เอาสักประมาณเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมา รายงานให้เพื่อนๆได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ปรับจูน คาบูนะครับเปลี่ยนนมหนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ออกไปลองขี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับรอบเดินเบาก็จะนิ่มๆประมาณนี้นะครับ น้ำมันก็จะออกหนานิดนึงนะครับเดี๋ยวจะลองค่อยๆเร่งให้ดูนะครับเพราะว่าจะไม่อยากเร่งแรงนะครับเสียงท่อมันดังนะครับ นี่ครับจะเร่งประมาณนี้ก็พอนะครับแต่ออกไปลองขี่มาแล้วนะครับถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ ใช้ได้เลยนะครับ น้ำมันจะหนานิดนึงแต่ถ้าเครื่องร้อนนะครับ ก็จะถือว่าโอเค ช่วงเย็นจะหนาหน่อยเราก็ไล่เผื่อด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นท่อสูตรนะครับ เราจะไล่ให้มันบางพอดีเลยนั้นมันไม่ได้นะครับ แล้วอีกอย่างรถคันนี้ก็แต่งเสื้อสูบมาด้วยนะครับ เปิดถอดไอเสียมาแล้วก็ยกมาสูงพอสมควรนะครับ ก็เลยต้องไล่น้ำมันเผื่อรอบสูงนิดนึงนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดการปรับจูนนะครับ ผมก็เปลี่ยนนมหนูอากาศนะครับ จากของเดิมนะครับ ให้ตัวเล็กกว่าเดิมนะครับ จากคันนี้เพราะว่าช่วงเดินเบาตอนแรกเหมือนน้ำมันมันหนาไปนะครับ แล้วพอไปลองขี่ปุ๊บช่วงรอบปลายๆกลางๆปลายๆน้ำมันบางไปอีกก็เลยต้องไล่เพิ่มน้ำมันเปลี่ยนล็อกเข็มเข้าไปนะครับ เปลี่ยนน้ำหนูน้ำมันให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็ไล่หาตำแหน่งล็อกเข็มใหม่นะครับ ให้เข้ากับเครื่องยนต์นะครับรถแต่ละคันจะไล่สูตรน้ำมันไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ประสบการณ์ของช่างแล้วก็การฟังอาการรถนะครับว่าต้องการน้ำมันมากหรือน้อยนะครับ ตรงจุดนี้มันไม่สามารถจะทำเหมือนกันได้ทุกคันนะครับ นอกจากว่าเป็นรถเดิมๆจากโรงงานลูกสูบเท่ากันทุกอย่างเท่ากันท่อเดิมๆอย่างนั้นน่ะได้นะครับ ถ้าเป็นรถที่ออกมาแล้วก็มีการปรับแต่งกันมาแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องไล่เฉพาะคันนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปนี้นะครับก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งงานนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ